สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเดินทางลงพื้นที่ถวายเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น จากผลกระทบการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ของพระภิกษุสามเณรโรงเรียนโสพลวรคุณวิทยาค่ะ
ที่บริเวณวัดดอนชัยเขตเทศบาลนครแม่สอด นายณรงค์ทรงอารมณ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติพร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่ถวายเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นจากผลกระทบการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ของพระภิกษุสามเณรโรงเรียนโสพลวรคุณวิทยาวัดดอนชัยโดยมีพระมหาด็อกเตอร์ธีรวีธีรวัฒนเมธีเจ้าอาวาสวัดดอนชัยและเจ้าคณะอำเภอแม่ระมาดพร้อมนางพัชรินทร์บุญตาปวนปลัดอำเภอแม่สอดคณะครูโรงเรียนโสพลวรคุณวิทยาร่วมให้การต้อนรับทั้งนี้ทางคณะได้ถามไถ่ถึงความเดือดร้อนจากผลกระทบการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในวัดดอนชัยและได้นำข้าวสารอาหารแห้งมาถวายเพื่อเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นดังกล่าวด้วย
ส่วนกลุ่มงาน นักธรรมบาลีที่ได้ มาร่วมในการมอบในยุค วิกฤตโดยเฉพาะสามเณรที่ติด โควิด ของโรงเรียนโสพลวรคุณวิทยา เขต 4 ซึ่งตอนนี้ทางผู้ใหญ่ในสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติก็ถือว่ามีเมตตาและเอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดีขออนุโมทนาสาธุ